ดาวนับล้านลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีใบหน้าที่ลอยอยู่เองเฉยๆ กูไม่คิดเลยนะว่ามึงจะซื้อกีตาร์กูเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อนลำบากกูก็ซื้อให้
เออ
เดี๋ยวกูโอนเงินให้แป๊บ เช็ค
เฮ้ย ราคากีตาร์ไม่กี่บาทเองทำไมมึงโอนให้กูเยอะขนาดนี้เนี่ย
อยากรู้ปะล่ะ เนี่ยเยาวชนมันทำงานมึงสนใจปะล่ะ สบายมึงจะซื้อกีตาร์กี่ตัวก็ได้
งานมันคืองานอะไรวะ
อย่าว่างั้นงี้เลย เก็บไว้ดีๆพรุ่งนี้มาเจอกันที่เดิมอ่ะกีตาร์คนนี้กูคืนมึงแต่มึงต้องทำงานกับกู
เออ
ที่เดิมนะพรุ่งนี้
ได้
เจอกัน
เจอกัน
เฮ้ยเนี่ย ซ้อมดนตรีพวกกูเปล่าห้องซ้อมใหม่แม่งเสียงโคตรดีนะเว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยวันนี้กูไม่ว่างเลยว่ะกูรีบไปก่อนนะ
เฮ้ยเนี่ยเมื่อวานไม่ไปซ้อมดนตรีพวกกูเหรอวะ
เมื่อวานกูรีบกลับไปดีก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปเลย
เออไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยมึงมาเรียนแค่เนี้ยกูก็พอใจแล้ว
เฮ้ย มึงเสร็จการบ้านของครูเพนสียังวะ ไม่รู้แม่งสอนอะไรโคตรยากเลย
ยังเลยว่ะกูไม่มีเวลาไปทำเลย
เฮ้ย
เอาดี
กูอยู่มึงมาตั้งนานเนี่ยไม่เคยเห็นมึงทำไม่เสร็จอะไหนเอามาดูดิ
มันมีอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
ไหนไม่มีอะไรเอามาดูดิ เชี่ยไอเนี่ยของเชี่ยนี้มาอยู่มึงได้ไงเนี่ย
ไอ้ยี่กูอธิบายได้นะเว้ยจีน
ไอที่มึงไม่ไปซ้อมดนตรีพวกกูเนี่ยเพราะว่ามึงมัวแต่ยุ่งเกี่ยวของพวกนี้อยู่ใช่ปะ
โอ้ยจีนมึงฟังกูก่อนดิเพื่อน ตอนนี้แม่กูก็ตกงานนะเว้ยค่าเช่าบ้านไม่ค่อยมีจ่ายแล้วมึงจะให้กูกับแม่กูไปอยู่ที่ไหนวะ
เชี่ยมึงบอกกูได้เพื่อนกูนะเว้ย
จีนเป็นมึงมึงก็พูดได้วะ ตอนนี้แม่งก็อยู่โควิดงานก็หายาก แล้วมึงจะให้กูไปทำอะไรอ่ะ
ใจเย็นหน่อยวะเพื่อน
กูไม่นึกเลยนะว่ามึงจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เนี่ย มึงยอมทิ้งความฝันของตัวเองยอมทิ้งชีวิตของตัวเอง เพื่อไปทำสิ่งที่มันอันตรายอ่ะ แต่ถ้าแม่มึงรู้นะแม่มึงคงเสียใจแน่ๆ
ขอโทษว่ะ คิดอะไรโง่ๆไปหน่อยอะ
กูลืมไป พรุ่งนี้กูมีเล่นที่หลงถ้ามึงเปลี่ยนใจเมื่อไหร่มึงตามกูไปได้นะเว้ย
เจอกัน กูไอเนี่ยไม่มาแล้วว่ะจีน
กูว่ากูช่วยมันเต็มที่แล้วว่ะ
นั่นมันไอเหนียววะน่ะ
กูขอโทษจริงๆว่ะ กูก็มาแล้วนี่ไง <laughs> ไอ้เหี้ยแต่กูก็เลิกยุ่งกับของพวกนั้นแล้วนะเว้ย
เออไม่เป็นไรเว้ย เห็นป่ะพวกกูช่วยมึงได้ ฮะ
อ้อมแขนของเธอที่ทำให้คนคนนี้มันเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอที่ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ โอ้แค่เธอสัญญาแค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป